ปานาเขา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 ปานาแม่เออไปเลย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  เออ มีไฟฉายไหม เอารถเข้าไปเลยถ้างั้นเอารถเข้าไปเลย ครับ คุมมันไปคุมมันไป เอาเขาพุ่นเอาเขาพุ่น
ของกลางนี่เขาจะไปส่งไสครับ ส่งไสก็
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ ไอ้ของทั้งหมดหลายปานใดที่อยู่ในรถ
ผมรับจ้างเขามา
ได้ค่าจ้างเท่าไหร่
6,000
เฮ็ดมาจักครั้งเลยเนี่ย
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง ครั้งแรกกับค่าจ้างซ้ำกันบ่ เขาเป็นคนไสครับบัด
ขอนแก่น
เป็นคนขอนแก่นทั้งสองคนเลยบ่ครับ
ผมมาที่แรก
โอ้เจ้าเพิ่งเฮ็ดครั้งแรก
มาอยู่มาขับรถให้
แต่ว่าฮู้อยู่ว่าเขาสิพามาเฮ็ดงานจังซี่ฮู้อยู่แม่นบ่
บ่
ลูกเมียเขาฮู้จักระบ่ตอนนี้
พ่อแม่จักครับ
โทษนะครับโทษ
เครื่องแต่งใช่ไม่ได้อยู่แล้ว
คนดีแล้วครับ
ที่ของกลางทั้งหมดวางอยู่จุดไหนครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
หลังเบาะคนขับ
หลังเบาะคนขับ ใต้พื้นนะครับ
ครับ
ในพื้นที่เราไม่
ไม่มี
ไม่มีครับ
มีไหมพี่ มีข่าวไหม ที่มันมีร่องจับคน มัน